เห็นทิศทางการเมืองไทยอนาคตเห็นอนาคตหรือยังเอ่ย
มีแต่เรื่องร้อนๆนะเลือกไม่ถูกเลยครับว่าเราจะคุยเรื่องอะไรดีครับคุณขวัญ
ค่ะ
ก็ถามว่า ทิศทางการเมืองผมว่ามันก็ คงเป็น อืม ก็คนก็ยังเหมือนเดิมอะนะ <laughs> ยังเป็นคนเดิมอะแต่แค่สลับที่กันเออตัวละครเดิมๆเลยฮะ
ตัวละครเหมือนเดิม ค่ะ
มีหลายๆคนบอกว่ามีคนแซวบอกว่าเอ๊ะเรา จะเลือกอะไรดีอะมันมี <laughs> คือ เรา
แต่
เลือกไม่ได้อะต้องให้เขาเป็นคนเลือกกันเองเนาะ
ตอนนี้เราเลือกไม่ได้ เป็นขั้นตอนของสภา
เออ เราเลือกไม่ได้
ที่จะเลือกกันเออ
นะฮะ มีคนแซวหลาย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 อย่างมาก <laughs> มีคนแซวว่าเราจะเลือกอะไรได้บ้างเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็รอดูครับเพราะว่าตอนนี้ยังไงเนี่ยบ้านเมืองก็ต้องมีผู้นำแหละนะครับโดยหลักการต้องมีผู้นำเพียงแค่ตอนนี้ถ้าใครมาเป็นเราก็คาดหวังแหละว่าจะไม่เหมือนเดิมอะครับไม่เหมือนเดิมคือมีนโยบายมีการลงมือทำไม่ได้มัวแต่ห่วงเรื่องของ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
คอยนะเรื่องของ
ฐานเสียงเหรอความคะแนนความนิยม
กำหนดเรื่องของกำหนดการส่วนตัวที่เขา
อ๋อ วาระส่วนตัว
ที่เขาจะแซวกัน
อ๋อ
วาระส่วนตัวของตัวเองว่าฉันอยากทำนู่นอยากทำนี่แต่ว่าไม่ได้คำนึงถึงปัญหาของประเทศชาติจริงๆที่เกิดขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ ก็อันเนี้ยนะคะพอดีช่วงที่ผ่านมาตลอดสุดสัปดาห์เนี่ย กลางสัปดาห์ต้นสัปดาห์เนี่ยก็คือมีเรื่องของพระก็ยังร้อนแรงอยู่วันนี้ค่ะคุณผู้ฟังก็เลยชวนอาจารย์มอสคุย2หัวข้อหัวข้อแรกในช่วงแรกเราจะคุยกันเรื่องการถอดคำพิพากษาคลิปเสียงของนายกแพทองอดีตนายกแพทองธารนะคะกับ
ร้อนแรงอยู่ ครับ
ท่านฮุนเซนว่าทำไมถึงไม่รอดแล้วในช่วงที่2ก็มาคุยกันในเรื่องของเมื่อการที่ศรัทธาของคนเราชาวพุทธเนี่ยถูกทดสอบจากกรณีทิศอลงกตเนี่ยแล้วถึงวงการสงฆ์ไทยเนี่ยจะไปต่อยังไงนี้เรียกศรัทธาชาวพุทธกลับมาได้ไหมอย่างไรเราควรมีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ อาจารย์เอาเรื่องแรกของเรากันก่อนเลยถอดคำพิพากษาคลิปเสียงของแพทองธารกับฮุนเซนที่คุยกันอาจจะบอกว่าเป็นเทคนิคของการพูดคุยการเจรจาอาจารย์
ครับ
ฟังคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ศาลท่านก็ได้ให้มุมได้ให้แง่คิดแล้วก็การเหมือนท่านก็สอนอยู่ไกลๆด้วยใช่ไหมคะอาจารย์มอสค่ะ
ใช่ครับใช่คือในมุมของท่านเนี่ยท่านพูดศาลเนี่ยบอกว่าเราคนเรามันมีสองบทบาทนะ
ค่ะ
มีบทบาทที่เป็นส่วนตัวกับบทบาทที่เป็น
เป็นนายกรัฐมนตรี
หน้าที่ของเรา ฉะนั้นเราต้องแยกอะครับ
ค่ะ
ต่อให้เรามีความสัมพันธ์นะ ต่อให้เรามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกันสมมุติเอาง่ายๆนะครับคุณขวัญ
ค่ะ
เราเป็น
ขวัญกับ
ตำรวจแล้วกัน
อ่า
เราเป็นตำรวจแล้วกัน
ค่ะ
ถ้าเราเป็นตำรวจ แต่ คุณแม่เรา <laughs> คุณแม่เรา
เล่นไพ่เหรอ
เป็นเจ้าของหวยเป็นขายหวยใต้ดิน
ค่ะ
<laughs> เราจะปล่อยคุณแม่เราให้ขายหวยใต้ดินไหมหรือเราจะจับ เราถ้าคุณแม่เราทำผิดกฎหมายเราจะจับไหมถ้าเราเป็นตำรวจ
อืมค่ะ ก็อันเนี้ยคือหน้าที่แล้วก็หน้าที่มีสองบทบาทนะหน้าที่ลูกกตัญญูกับหน้าที่ของตำรวจที่ต้องพิทักษ์กฎหมาย
ครับ
อันเนี้ยเคยเห็นกรณีหนึ่งที่เป็น
ครับครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันนะคะก็ตำรวจเนี่ยไปเหมือนล่อซื้อยาเสพติดแต่เผอิญตรงนั้นน่ะมีการเล่นการพนันมีการตั้งวงไพ่อยู่แล้วก็ตำรวจคนเนี้ยไปจับวงไพ่ด้วย
ครับครับ
แล้วก็จับมาพร้อมกับคดียาเสพติดสุดท้าย มีการดำเนินคดีสุดท้ายตำรวจรู้สึกชอบหรือมีความแบบ รักของผู้หญิงที่อยู่ในวงไพ่นี้แหละแล้วตำรวจก็ไปจีบผู้หญิงคนนี้แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เลยว่าตอนที่เขามาจีบเนี่ยตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าจะ สานสัมพันธ์ต่อหรือว่าพอแค่นี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามันควรจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้เพราะเขาซื่อสัตย์ในหน้าที่ค่ะ
โอ้
อืม
ครับงั้นคำว่าหน้าที่เนี่ยครับมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับคือเวลาที่เรารับบทบาทแล้วแต่ละหน้าที่มันมีจรรยาบรรณของมันอยู่คุณขวัญ
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ผมเป็นนายคุณขวัญเป็นสื่อเนาะคุณขวัญก็จะต้องมี ก็ต้องมีสื่อจรรยาบรรณสื่อถูกปะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะผมเป็นนายธนาคารสมัยก่อนผมก็ต้องมีจรรยาบรรณของนายธนาคาร นะ
อืม
เป็นเรื่องใหญ่เป็นปฐมบทของการรับตำแหน่งเลยนะครับ
ค่ะ
ตอนที่ผมรับตำแหน่งเป็นไปเข้าไปทำงานในธนาคารเนี่ยวันปฐมนิเทศเลยเขาจะต้องมีการเซ็นสัญญาแล้วก็เขียนเรื่องของ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Code of Conduct
อืมค่ะ
เป็นจรรยาบรรณในธนาคารว่าสิ่งที่เราทำได้คืออะไรบ้างและทำไม่ได้คืออะไรบ้างโดยเฉพาะเรื่องทำไม่ได้ จริงจังมากครับ
อืม
จริงจังมากเรื่องทำไม่ได้
มัน
เพราะมันเป็นกฎเป็นกฎเลย
คือถ้าหากว่าเราผิดกฎเนี่ยมันจะส่งผลต่อความเสียหายอย่างในวงกว้างใช่ไหมคะอาจารย์มอสหรือว่ายังไง
ถูกต้องครับมันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ตำแหน่งสมมุติว่าเราอยู่เป็นในธนาคารเนี่ยสิ่งที่เราห้ามทำเลยคือการเอาความลับมาเปิดเผย ห้ามเอาความลับของลูกค้ามาเปิดเผยเพราะเราเป็นคนกุมความลับลูกค้าเยอะนะเรามีเอกสารลูกค้าเรามียอดเงินลูกค้าเรามีรายได้ลูกค้าเรามีเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ลูกค้าจะทำบัตรเสริมให้กับใครหรือเปิดบัญชีให้กับหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับมันเป็นเรื่องความลับลูกค้าทั้งหมดเราห้ามนำความลับลูกค้ามาเปิดเผย
ค่ะ อืมค่ะ
อ่าจะห้ามแล้วก็ห้ามนำข้อมูลของธนาคารมาใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว เช่นการเก็งกำไรหุ้นหรือเอาในอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีหมดเลยครับมีหมดเลยพวกนี้ผมก็จำได้ไม่หมดนะครับแต่รู้ว่ามันมีข้อห้ามหลายอย่างมากครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเรียกว่าจรรยาบรรณ
ซึ่ง ในเรื่องของกรณีที่
ฮะ
ท่านนายกเนี่ยพูด บอกว่าเป็นการพูดคุยโทรศัพท์เป็นการส่วนตัวกับ ท่านประธานวุฒิสภาฮุนเซนเนี่ยนะคะก็บอกว่าคือจริงๆแล้วบอกว่าตรงเนี้ยมันมีเรื่องของการปิดเปิดด่านเข้ามาด้วยแล้วก็มีเรื่องของความมั่นคงตรงนี้อาจารย์มองว่าอันนั้นหรือเปล่าถึงจะเป็นเรื่องของการที่คุยกันถึงเรื่อง เผยความลับด้านความมั่นคงอาจารย์มองเมื่อไปเทียบเคียงกับกรณีของพนักงานบริษัทธนาคารในทำนองนี้ค่ะอาจารย์
โอ้ คือโหอันนี้เรื่องใหญ่มากครับผมเพราะว่าของท่านอดีตนายกเนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องของประเทศชาตินะ เพราะฉะนั้นการพูดคุยยิ่งต้องระวังมากแล้วดันเป็นช่วงกรณีที่คุยกับคู่กรณีด้วย
ค่ะ
ต่อให้เรามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกัน แต่ทั้งสองคนมีผลประโยชน์ ที่มันสามารถที่จะเอื้อผลประโยชน์กันได้
ค่ะ
อันเนี้ยอันตรายมากครับ
อืม
อันตรายมากเพราะว่าสมมุติเอาง่ายๆนะสมมุติผมเป็นตำรวจอีกเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
แล้วผมก็ไปเจอ เอเจนต์ขายยา
อืม
หรือเจ้ามือหวยใต้ดินหรือคนที่ทำผิดกฎหมายอยู่อะ
ค่ะ
ซึ่งผมเนี่ยต้องจับแหละหรือไม่ก็ต้องทำอะไรบางอย่างกับเขาอะแต่ผมดันเจรจากับเขาอะ
อืมค่ะ
แล้วผมไม่ยอมคุยกับเขาตรงๆว่าผมต้องการอะไรแบบเฮ้ยต้องทำนะมันอันนี้ไม่ได้นะถ้าจะคุยกันเนี่ยมันก็ต้องคุยในเชิงของคดีหรือเรื่องราวที่มันกำลังเกิดขึ้นนะคุณขวัญ
ค่ะ
ถูกไหมฮะนี่แปลว่าผมอาจจะมีผมฟังดูแล้วเนี่ยถ้าผมคุยดีๆกับเอเย่น กับคนที่ทำผิดกฎหมายแปลว่าผมกำลังจะ ช่วยเหลือหรือให้ความไกลๆไหมอะ
อืมค่ะ อาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าพูดถึงเทคนิคการเจรจาเราต้องแยกบทบาทให้ออกให้สิ้นเชิงใช่ไหมถ้าเรามีหมวกหลายใบ
ใช่ถูกต้องเช่นเดียวกันเช่นเดียวกันครับยกเว้นเราไปเจอหน้ากันแล้วนั่งคุยกันซึ่งในสภาวะนี้มันไม่ได้อะฮะ
ค่ะ
คือถ้าถามว่าวันเนี้ยคุณท่านอดีตนายกท่านคิดว่าก็รู้จักกันอยู่แล้วก็เลยคุยแบบนี้
ค่ะ
แต่การคุยแบบนี้เนี่ยถ้ามันไม่ได้ออกหลุดออกมาเนี่ยก็คงไม่มีอะไรคนก็ไม่ว่าอะไรเนาะ
คนไม่ทราบไงก็เลยไม่ว่า
ไม่สู ไม่รู้ถูกไงก็ไม่รู้ไงครับแต่พอคนรู้ปุ๊บเนี่ยมันส่อเจตนาไปเลยคุณขวัญ
ค่ะ ค่ะ
มันส่อเจตนาไปเลยก็เหมือนกันนะครับเหมือนเราคุณขวัญไปนั่งคุยกับคนที่ทำผิดกฎหมายเรื่อง การค้ายาหรือฟอกเงินหรืออะไรก็ตามที่ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็นั่งคุยกันทั้งที่คุณเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะเมื่อคุณเป็นคนรักษากฎหมายแล้วคุณทำผิดคุณคุยกับคนที่ทำผิดอยู่อะแต่คุณไม่ได้ทำอะไรกับเขาแถมยังบอกว่าเอออยากได้อะไรจัดให้อย่างเงี้ย มันก็มีความแนวโน้มครับมีแนวโน้ม ว่าเราจะช่วยเหลือเขา
อืมค่ะ
นะฮะ
ก็แต่ว่าในกรณีของการแทนตัวบุคคลในกรณีของแม่ทัพภาคที่สองอาจารย์เหมือน
โอ้โห
แทนตัว ลักษณะของเรียกอีกฝ่ายหนึ่งว่าเราแล้วก็เรียกแม่ทัพภาคที่สองว่าเป็นฝั่งตรงกันข้ามกับเรารวมถึงตำหนิแม่ทัพภาคที่สองด้วยสิ่งที่พูดก็คือเหมือนกับว่าพูดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เลยทำนองนี้นะคะ
ฝ่ายตรงข้าม ครับครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยศาลก็ เหมือนกับว่าลักษณะที่เกิดการแบ่งข้างเชิงความคิดมันเนี่ยเป็นลักษณะ
ครับครับอ่า
การที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศแล้วก็ และความไม่เป็นเอกภาพของรัฐบาลกับกองทัพ ท่านก็บอกว่ากล่าวออกไปว่าวิญญูชนเข้าใจได้ว่าเปิดเผยลักษณะ อ่อนแอทางการเมืองในไทยให้กัมพูชาทราบหากถูกเผยแพร่ถึงกัมพูชาจะเปิดช่องให้กัมพูชานำข้อมูลดังกล่าวมาใช้แทรกแซงกิจการภายในของประเทศ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ศาลวินิจฉัยออกมาอาจารย์มอสคือเวลาเราจะพูดคุยกับ คู่กรณีหรือฝั่งตรงข้ามเนี่ยการแทนตัวบุคคลเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างคะอาจารย์
โอเค โอ้โห การแทนพูดถึงแทนตัวบุคคืออันเนี้ยมันเป็นการ พูดคำพูดออกไปนะมันมาจากความคิดอยู่แล้วครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาคำพูดออกมาจากความคิดนั่นแปลว่าสิ่งที่อดีตนายกคิดเอาไว้ ก็คือคิดว่าเฮ้ยเราคุยกันเนี่ยเราเป็นคนรู้จักกันเนี่ยเราเป็นทีมเดียวกัน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ตีความได้ว่า นายกท่านแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยเป็นฝั่งตรงข้าม เหมือนกับฉันเป็นพวกเธอนะเธออย่าไปสนใจเขาเลยเดี๋ยวฉันเนี่ยมันเป็นการแสดงภาษามันเป็นการแสดง
อืม ค่ะ
ความหมายอยู่แล้วโดยเฉพาะนะฮะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าวันนี้ถ้าเราแล้วพอคุณเป็นผู้นำประเทศอ่ะคุณจะมาบอกว่าคนในประเทศของเราของตัวเองเป็นฝ่ายตรงข้ามกับตัวเองไม่ได้
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราคุณขวัญไปคุยกับเราบริษัทเราบริษัท
ค่ะ
A คุยกับบริษัท B แล้วก็บอกบริษัท
ค่ะ
B ว่าเอออย่าไปสนใจคนในบริษัท A เลยนะคนในบริษัท B อ่ะ ไอคนในบริษัท A คนเนี้ยเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามเรา
อืม
บริษัท B คิดไงอ่ะ
แสดงว่ามันมีปัญหาภายในนะ
บริษัท B คิดแล้วว่าเธอ เธอเป็นไส้ศึกแล้วล่ะ <laughs>
เออใช่
เธอกำลังทำตัวเป็นคนที่เอาความลับของบริษัท A ไปบอกบริษัท B แล้วบอกบริษัท
ค่ะ
B ใจเย็นเราพวกเดียวกัน
เออ
ถ้าเป็นบริษัทอาจจะเห็นภาพมากขึ้นนะ
ค่ะ
บริษัทเห็นภาพขึ้นแล้วก็มองในเชิงของการ ทำธุรกิจหรือการความขัดแย้งกันเนี่ยคุณจะเห็นภาพมากขึ้นว่าเฮ้ย การที่เราพูดถึงคนที่อยู่ในทีมเดียวกับเราหรือคนที่อยู่บริษัทเดียวกับเรา เป็นฝ่ายตรงข้ามเราแปลว่าเราอะ เห็นคนฝั่งตรงข้ามเป็นเพื่อนมากกว่า
อืม
นะฮะก็นั่นแหละครับคือความที่ถูกตีความไปว่าอ้าว และอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะเรื่องของประเทศชาติด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มันก็กลายเป็นว่าอ้าวเราไปบอกสิ่งที่ไม่ สิ่งที่มันไม่สอดคล้องกันในประเทศของตัวเองในบริษัทของตัวเอง นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ศาลท่าน ให้คำวินิจฉัยออกมาว่ามันเป็นการที่ทำให้เกิดความแตกแยกหรือเป็นการที่เราไปบอกความแตกแยกภายในซึ่งอันตรายต่อเสถียรภาพของประเทศตัวเองนะครับ
อืม
เป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ครับเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะลักษณะการพูดคุยเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องของการแยกบทบาทหน้าที่เนี่ยมันเป็นความสำคัญมากเลยนะอาจารย์มอสเพราะว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยของการที่คลิปเสียงเจรจา
ครับ ครับ
การใช้น้ำเสียงก็เป็นเรื่องที่ขวัญอยากหยิบยกขึ้นมาสอบถามอาจารย์มอสเหมือนกัน
ครับ
น้ำเสียงคือเหมือน เด็กคุยกับผู้ใหญ่หรือว่า ใช้คำอ้อนได้ไหมคะที่บอกว่าให้ท่านฮุนเซนเห็นใจหลานหน่อยคนในประเทศไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้วจริงๆแล้วถ้าท่านอยากได้อะไรท่านบอกมาได้เลยเดี๋ยวจัดการให้
เออเห็นใจหลานหน่อย
คือน้ำเสียงในช่วงนี้อาจารย์มอสน่าจะ
อืม
นึกน้ำเสียงออกว่าเป็นการ
ก็เด็กคุยกับผู้ใหญ่เลยอะครับ
ค่ะ
เด็กคุยกับผู้ใหญ่เพราะว่าผมว่าอันนี้เนี่ยเรา เห็นเข้าใจเลยนะผมเข้าใจเราเป็นความสัมพันธ์คือ ต้องเรียนตามตรงว่าสองครอบครัวเนี่ยเขารู้จักกันมานาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราเขาเจอกันมาหลายปีในสถานะของผู้ใหญ่กับเด็ก มันก็ติดไงคุณขวัญ
ค่ะ
ก็ติดเออผมก็ ต้องถาม
อ๋อคือ
มันก็ติดอ่ะ
ติดการพูดคุยแบบเดิมๆตอนที่ยังเป็นลูกสาวของคุณทักษิณชินวัตรอยู่เออ
ใช่ อ่ะถูกครับเป็นหลานอะเอาตรงๆเป็นหลานก็เรียก
ค่ะ
uncle ก็ไปรู้จักกันมานานถูกไหมฮะ
ค่ะ
พอการคุยกันความรู้สึกความสัมพันธ์ส่วนตัวกับอาชีพตอนนี้เราในแต่ ตำแหน่งไม่เหมือนเดิมแล้วไง
ค่ะ
ตำแหน่งไม่เหมือนเดิมบทบาทไม่เหมือนเดิมแล้วมันก็ต้องคุยในอีกโหมดหนึ่งอะที่ไม่ใช่โหมดนี้อะครับผม
อืม
มันก็คือถ้าเป็นการดีลธุรกิจก็คือดีลธุรกิจอะ
ค่ะแต่ตอนนั้นน่ะ
ถูกไหมถ้าเป็นธุรกิจธุรกิจแต่ตอนนั้น
คุณแพทองธารบอกว่าเป็นการคุยส่วนตัว ท่านก็อาจจะลืมเนื้อลืมตัวไปไงเพราะว่าท่านไม่คิดว่าจะ
คุยส่วนตัวไม่ได้อะครับคุณขวัญคุยส่วนตัวเนี่ยคุยส่วนตัวก็จริงอ่ะเดี๋ยวพูดแต่คุณกำลังเอาเรื่องบทบาทหน้าที่ไปคุยส่วนตัวอันนี้ทับซ้อนไม่ได้
เออ อืม ค่ะ ค่ะ
อ่า
แสดงว่าถ้าขวัญทำงานในอสมท
ครับ
แล้วตอนเนี้ยขวัญกำลังแบบว่า
ครับ
มีโปรเจกต์มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นงานนอกที่อาจจะไม่ได้ทับซ้อนกับธุรกิจอสมทแต่เวลาขวัญไปคุยกับอาจารย์มอสเนี่ยขวัญจะต้องคุยไม่ใช่อาจารย์มอสคะเหมือนเสียงที่แบบเราสนิทกันหลังว่าไม่ได้เออ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ ก็เรากำลังดีลธุรกิจกันสมมติเราดีลธุรกิจเรื่องเรากำลังจะซื้อขายหุ้นหรือ
ค่ะ
merge บริษัทกัน เรากำลังจะแบบว่ามารวมควบรวมกิจการกันคุณขวัญ
ค่ะ
เราผมกำลังคุยกับผมมาไปคุยกับคุณขวัญเรารู้จักกันช่วยกันหน่อยสิ
อ่า อัน
คนละโหมดแล้วนะ
คนละโหมด <chuckles>
CEO สองคนคุยกันช่วยกันหน่อยสิในฐานะที่เราเป็นลุงหลานกันนะลดราคาให้หน่อยนะในฐานะที่เราเป็น พี่ป้าน้าอากันลดพอถ้าเป็นภาพดีลธุรกิจคุณอาจจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ว่าเรื่องของสององค์กรมันเป็นเรื่องของความมืออาชีพที่เราต้องใช้บทบาทหน้าที่ในการคุยกันจริงจัง
อืม
เอามาปนกันไม่ได้
ค่ะ
ต่อให้เรามีความสัมพันธ์กันอะคุณขวัญดูดิบางทีพี่น้องยังแบบว่าหุ้นกันยังต้องแลกกันแบบว่านะจริงจังจริงจังเลยอะ
เออค่ะ
ใช่ป่ะ เออ
ก็จริงๆแล้วคือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องถ้าเปรียบเหมือนลักษณะขององค์กรธุรกิจมันจะเห็นภาพได้ง่ายกว่าชัดเจนกว่านะอาจารย์มอสเนาะ
ถูกต้องครับถูกต้องส่วน รู้จักกันน่ะคือข้อดีเลยนะเพราะมีความสัมพันธ์อาจจะคุยง่ายขึ้นแต่เนื้อหาที่คุยต้องเป็นเนื้อหาที่เป็นในบทบาทหน้าที่ของตัวเองครับ
ค่ะ
ความสัมพันธ์ต้องหยุดลงเมื่อมันเริ่มต้นเจรจา
อืม ค่ะ
นะฮะอย่าใช้ความสัมพันธ์เข้าไปในการเจรจาไม่งั้นมันจะมั่วกันแล้วมันก็จะดูแบบตกลงคุยเรื่องอะไรกันแน่
อืม
ตกลงเธอจะใช้ความสัมพันธ์คุยหรือจะใช้บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบคุย
อืม
มันคนละเรื่องถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งบทเรียนที่ผมว่าหลายๆคนนะถ้าฟังอยู่เนี่ยจะได้เข้าใจว่าเวลาเราทำงานเราอยู่ในบทบาทหน้าที่เราต้องแยกความสัมพันธ์
ค่ะ อืม
ส่วนตัว
ค่ะ
กับความรับผิดชอบออกจากกันเด็ดขาด คุณเป็นคุณแม่คุณเป็นคุณพ่อมีลูกของคุณเป็นนักเรียนในโรงเรียนคุณจะให้ความสิทธิพิเศษเพราะว่าคนนี้เป็นลูกคุณ มากกว่าเด็กคนอื่นได้ไหม ก็ไม่ได้
ค่ะ
ทุกที่มันมี ทุกๆบทบาทหน้าที่ทุกๆตำแหน่งมันมีความรับผิดชอบมีบทบาทที่ต้องทำของตัวเองแล้วก็ต้องรักษาเกียรติภูมิรักษาผลประโยชน์ ของแต่ละหน้าที่
อืม
นะฮะผมขึ้นเครื่องบินเจอเพื่อนที่เป็นผู้บริการบนเครื่องบิน เขาก็ต้องเสิร์ฟเราเหมือนคนอื่น เขาจะทำให้เราดูพิเศษกว่าคนอื่นไม่ได้เขาก็หน้าที่ใครหน้าที่มันเราต้องเข้าใจเขาแต่บังเอิญคนไทยเนี่ย
อืม ค่ะ
เราเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของบทบาทหน้าที่ไงคุณเอ้ยให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากกว่าบทบาทหน้าที่
ค่ะ
หลายๆอย่างในสังคมมันถึงแบบ เบี้ยวไปเบี้ยวมาเนาะ นะฮะ
แต่ว่าคืออย่างที่อาจารย์มอสพูดอะขวัญนึกออกเลยนะว่าโอ้ยรู้จักกันช่วยเหลือกันหน่อยสิอันเนี้ยเป็นอยู่หลายวงการเหมือนกันนะอาจารย์
ครับ ใช่ก็ประเทศเราอะโฟกัสผิดจุดไงคุณขวัญเอาง่ายๆเลยนะบางคนเนี่ยสอบ
ค่ะ
<chuckles> อยากเข้าทำงานก็ใช้เส้นฝากทั้งๆที่ตัวเองอะอาจจะสอบพบหรือความสามารถไม่ถึงแต่ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวทำให้เราได้งาน
ค่ะ
ซึ่งคนที่เขามีความสามารถเขาก็เลยพลาดโอกาสนี้เพียงเพราะไม่รู้จักกัน ระบบความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่โอเคเลยอะครับถ้าเราทำแบบนี้มันทำให้การทำงานหรือการความ คนที่มีความสามารถไม่ถูกวางในที่ที่ควรจะเป็น
อืม
ก็ไปโฟกัสผิดจุดไปสร้างความสัมพันธ์มากกว่าแทนที่จะแสดงความสามารถให้ตัวเองได้โอกาสในการทำงานต่างๆนะครับปัจจุบันดีขึ้นเยอะมากนะสำหรับคนรุ่นใหม่ต่อให้สนิทกัน
อืมค่ะ สังคมอุปถัมภ์อย่างนี้เหรอคะอาจารย์
ถ้า นั่นแหละนั่นเลยครับนั่นเลย
อืม
นั่นเลยนั่นเลยนะฮะประมาณนั้นเลยครับ
ค่ะ มีคุณผู้ฟังสะท้อนมุมมองมาบอกว่าถ้าคุยเป็นการส่วนตัวแต่ออกตัวเลยว่าถึงคุณลุงจะสนิทกับพ่อหนูแต่ตอนนี้หนูเป็นผู้นำประเทศแล้วด้วยความเคารพขออนุญาตนะคะสิ่งที่คุณลุงทำไม่ถูกต้องแบบนี้จบสวยเลยนะคะอันเนี้ย
อะถูกต้องเลยครับเพราะว่าถ้าคุยประโยคเนี้ยถ้าฟังประโยคที่คุณธารินีเนาะน่าจะเป็นคุณธารินีนะครับ เขียนมาเนี่ยผมบอกเลยถูกต้องเลยเพราะว่าเรากำลังจะบอกแล้วว่าหนูจะคุยในฐานะผู้นำนะคะ หนูไม่ได้คุยในฐานะหลานสาวนะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมนุษย์เรามันมีหมวกหลายใบถูกไหมครับ
ค่ะ
เราเลือกได้ว่าเราจะใช้หมวกใบไหนในเวลาไหน อันเนี้ยพลาดจริงๆครับต้องบอกว่าพลาดจริงๆถ้าเริ่มต้นที่หมวกของความเป็นผู้นำปุ๊บ
ค่ะ
จบสวยเลยจริงๆนะฮะเพราะว่าเราไม่สนใจนะว่าเราจะสนิทกันแค่ไหนแต่ตอนนี้ฉันกำลังเป็นผู้นำประเทศฉันขอรักษาผลประโยชน์ของประเทศฉันก่อน
อืม อืมค่ะ
อ่ะ จบสวยเลยจริงๆครับ
แต่ว่าพอหลังจากที่ฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาแล้วเนี่ยท่านนายกก็มีการแถลงในฐานะ
ครับ
ของอดีตนายกแพทองธารเป็นครั้งสุดท้ายที่ทำเนียบรัฐบาลอาจารย์มองการแถลงครั้งนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับ ผมรู้สึกว่าเขามีความสบายใจนะครับ <chuckles> เห็นความโล่งใจก็คือก็แถลงว่ายังยืนยันตามความเจตนารมณ์คือ
โล่งเหรอ
ผมคิดว่าเจตนา ไม่เจตนาน่าจะเจตนาดีคือปกติเรามนุษย์เราอ่ะมีเจตนาดีทุกคนแหละคุณขวัญ
ค่ะ
การแสดงออกเนี่ยที่การแสดงออกที่ มีความรู้มีประสบการณ์มีการฝึกฝน มีทางเลือกเยอะๆมีการเรียนรู้เนี่ย การแสดงออกจะขึ้น การแสดงออกจะเปลี่ยนไปตามการฝึกฝนและการเรียนรู้
อืม
ผมว่าสิ่งที่คุณแพทองธารทำไปในอดีตเนี่ย มันเกิดจากการเรียนรู้หรือประสบการณ์ที่น้อย
อืม
นะฮะแล้วก็
ค่ะ
มี กลยุทธ์ที่น้อย
ค่ะ
ทำให้ทำไปแบบนั้น แต่เจตนาผมก็เชื่อว่าเจตนาไม่มีใครอยากจะทำลายประเทศชาติตัวเองหรอกเอาตรงๆนะฮะ
ค่ะ
เรียกว่าเจตนาดีอย่างที่ท่านพูดแหละว่าท่านก็ตั้งใจที่จะทำเพื่อประเทศชาติแต่ด้วยความที่ทรัพยากร ในการพูดคุย ไม่ได้ฝึกมาเยอะไม่ได้เรียนมาเยอะไม่ได้มีประสบการณ์ทางการเมืองมาเยอะ จึงทำให้การพูดคุยเนี่ยอย่างเนี้ยประโยคที่ทางแฟนรายการส่งมาใน
อืม
Facebook เนี่ย
ค่ะ
ประโยคเนี้ยถ้ามีคนโค้ชหรือมีคนบอกว่าต้องทำอะไรแบบเนี้ยอาจจะดีขึ้นก็ได้ นึกออกไหมครับ
ค่ะ
คำศัพท์เหล่านี้หรือการฝึกการพูดแบบเนี้ยไม่ได้เรียนมาไม่ได้ฝึกมาไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนั้นก็เลยทำให้ทรัพยากรในการ ทำงานน้อย นะครับก็เชื่อว่าเจตนาดีจริงๆแต่เพียงแค่ทรัพยากรน้อยครับก็เลยเลือกวิธีผิด
ค่ะ อืม ค่ะ
โอเค
ถ้าเป็นแบบนี้คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคำพิพากษาที่ออกมาเนี่ยไม่มีในเรื่องของการหยุดในเรื่องของ การระงับสิทธิ์ทางการเมืองว่า5ปี
ไม่ระงับไม่ระงับ
ไม่มีในส่วนนั้นเพราะว่าหลายคนที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกพิพากษาจากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีในส่วนนี้บ้างเป็นบางคนเหมือนกันนะอาจารย์มอส
ครับ
แสดงว่า คุณแพทองธารเนี่ยยังสามารถกลับมาในเวทีการเมืองได้ในสมัยหน้าในการเลือกตั้งครั้งถัดไปอาจารย์มอสมองว่า คุณแพทองธารยังจะได้รับความไว้วางใจให้กลับมาได้ไหมคะ
โคผม คือคนรักก็มีแหละครับคนรักก็มีแหละเพียงแค่ตัวท่านเองอะครับคุณแพทองธาร
ค่ะ
จะยังสนุกกับการเข้ามาทำงานการเมืองอยู่ไหม
ค่ะ
หรือไม่ไหวแล้วก็คือครั้งเดียวก็เกินพอ
ค่ะ
นึกออกไหมครับเพราะว่าเราไม่ผมไม่เห็น เราอยู่ในเราอยู่ในเราก็เห็นท่านมาตั้งแต่ท่านเด็กๆแล้วในฐานลูกสาวของ อดีตนายกทักษิณ
ค่ะ
เราก็เห็นมาตั้งแต่เด็กก็ไม่เห็นว่าท่านจะมีความสนใจในมุมการเมืองมาตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
อืม
นะวันการมาครั้งนี้ของการมาอยู่ในพรรคเพื่อไทยก็เหมือน ไม่รู้สิครับผมไม่รู้สึกว่านี่คือความสนใจส่วนตัวที่ท่านอยากจะมาทำการเมืองจริงๆนั้นในคราวหน้าก็เลยยังไม่คิดว่าท่านจะมีอยากเข้ามาอยู่อีกกับวงการนี้ครับ
อืมค่ะ
นะ
สำหรับเรื่องแรกที่เราคุยกันวันนี้อาจารย์ถอดคำพิพากษาคดีคลิปคุณแพทองธารกับคุณฮุนเซนเนี่ยทำไมไม่รอดอาจารย์มองว่าให้แง่คิดอะไรกับสังคมหรือประชาชนทั่วไปบ้างคะ
ถ้าแง่คิดกับสังคมเลยครับสังคมไม่แน่ใจว่าคุ้นเคยกับคำว่าจริยธรรมในหน้าที่หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับจรรยาบรรณจริยธรรมในหน้าที่อันนี้เป็นเรื่องที่ต้อง ตระหนักรู้กับทุกๆคนเลยนะครับว่าทุกหน้าที่เนี่ยทุกหน้าที่มีคุณธรรมจริยธรรมที่เราต้องทำอยู่แล้วจรรยาบรรณสื่อมีจรรยาบรรณไหมสื่อมีจรรยาบรรณนะข้าราชการมีจรรยาบรรณทุกคนมีจรรยาบรรณหมดครับเพียงแค่วันนี้คุณอาจจะไม่ได้ความสำคัญมันเพราะมันยังไม่ได้ส่งผลกระทบกับหน้าที่ของคุณแต่เมื่อไรก็ตามที่มีคนเดินมาบอกคุณว่า
ค่ะ
คุณกำลังทำผิดจรรยาบรรณในหน้าที่ของคุณนั้นเนี่ย อันเนี้ยเป็นความผิดร้ายแรงนะครับ สามารถที่จะส่งผลกระทบถึงกับที่จะทำให้คุณต้องออกจากบทบาทหน้าที่นั้นได้เลย นะฮะเมื่อไรก็ตามที่มีคนมาบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมากถ้าไม่มั่นใจลองกลับไปศึกษาดูครับว่าในบทบาทหน้าที่ของคุณนั้นมีจรรยาบรรณใดบ้างหรือมีคุณธรรมจริยธรรมข้อใดบ้างที่คุณต้องให้ความสำคัญและต้องใส่ใจอย่างมากๆไม่เช่นนั้นจะมีคนมาพูดถึงคุณแล้วก็
ค่ะ
ใช้สิ่งเนี้ย เล่นงานคุณจนคุณต้องออกจากตำแหน่งหน้าที่ก็ได้นะครับต้องระวังให้ดี